ผล Control Rework จะมาเมื่อไหร่ ไปดูกันเลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ ใครไม่กดระวังโดน หากใครสนใจไก่ตันและผลปีศาจก็อย่าลืมไปดูที่ MongU Game Center ด้วยนะ ในอัปเดตที่ ยี่สิบหก เนี่ยมีผลปีศาจที่ได้ rework ตั้ง สาม ผลเลยทีเดียว แต่ว่าก็ถือเป็นข่าวร้ายสำหรับแฟนคลับผล Control แล้วนะ เพราะว่ารอกันมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะมาสักที แต่ไหนลองมาดูที่เว็บกระดานข่าว episode ล่าสุดเมื่อของเดือนที่แล้วกันหน่อย ตรงนี้เนี่ยบอกไว้ว่าเขาจะกลับมาพร้อมกับข่าว spoil อัปเดตใหม่ในเดือนพฤษภาคม นี่ก็ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมแล้วอัปเดต ยี่สิบหก ก็ผ่านไปแล้วด้วยสิ ไม่แน่อีกไม่กี่วันอาจจะมี spoil ก็ได้นะ ที่ต่างชาติเขาลือๆกันไว้ว่าเดือนนี้เนี่ยจะมี spoil หลุดออกมาแน่ๆก็มีอยู่ สอง อย่างนะนะ คือผล Creation ตื่นแล้วก็โฉมหน้าของผล Control ส่วนวันอัปเดตจริงเนี่ยเห็นว่าจะถี่ขึ้นแต่ก็ไม่รู้จะจริงไหมนะนะ แต่เห็นว่าไม่เกินฤดูร้อนปีนี้ ฤดูร้อนเมืองนอกก็ น่าจะไม่เกินเดือนสิงหาแหละ แล้วเพื่อนๆมีผล Control กันหรือยังก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และนี่คือ